โอ้โหแค่เสียงก็ต่างแล้วอะ เหมือนฉีดแก๊สอะ ตอนแรกคิดว่าได้ประมาณสัก30 ม้าพอแล้วในใจมันเกินคาดครับ40 กว่าแรงม้า
หลังจากที่คลิป Triton MIVEC ตัวใหม่ออกไปแล้วลูกค้าก็ถามมาว่าถ้าเป็นตัวเก่าล่ะมันจะเป็นยังไง
ครับ
วันนี้พอดีมันมีรถลูกค้ามาพอดีเป็น
ลูกค้าอยากได้คอนเซปต์
แรงไร้ควัน
แรงไร้ควันไม่ต้องยุ่งอะไรเลย
โดยที่ คืออันนี้บอกก่อนปกติจะต้องมีการ modify ท้ายรางให้
ครับ
คันนี้ขอว่าไม่ทำท้ายรางได้ไหม แรงน้อยหน่อยไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราลองวัดเดิมๆก่อนนะแล้วค่อยปรับจูนเข้าไป
ลอง ครับ ครับ
ก็ดูว่าสมรรถนะที่มาได้ที่ล้อนะแรงม้าที่ล้อจะได้สักเท่าไหร่แล้วแรงบิดเนี่ยหรือ torque นะฮะได้กี่นิวตัน เดี๋ยวไปลองชมกัน
ครับผม
ครับผม
พี่เสียบไปหน่อย
ยังไงครับตอนนี้
เตรียมอุปกรณ์ก่อนพี่
พร้อม ใช้กล่องอะไรอ่ะ
พร้อม ใช้กล่องนี่กล่อง Ultra Boost Ultra Boost
ปลั๊กตรงรุ่นใช่ป่ะ
คันนี้ ใช่ Ultra Boost ปลั๊กตรงรุ่นพี่เสียบปลั๊กอย่างเดียวเลยคันนี้
โอเคเดี๋ยวไปดูครับ
เดี๋ยวให้วินัยอธิบายก่อน คันนี้ Mitsubishi Triton ใส่กล่อง Ultra Boost แล้วก็ทำไมถึงมีไอ้เครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับ อธิบายให้ผู้ชมเขาชมให้รู้หน่อยให้ฟัง
ก็ตัวนี้จะเป็นตัว
กลับด้านเลยทิศ
เอาเหรออ๋อ
เอาเหรอ
เท่เท่ ไอตัวนี้จะเป็น AF meter หรือว่าตัวอ่านค่าไอเสียเป็นตัวที่จะบอกว่ารถมีควันไม่มีควัน
ลองดูเลยไหมล่ะ
ไปเลยไปเลยเริ่มเลย
มาลองเลย ไอ้เริ่ม
เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
ปิดกล่องก่อนปิดกล่องก่อน
ลองเดิมๆก่อนนะตอนนี้เป็นรถ standard เลยเดิมๆว่าแต่ คนคุม dyno ไปไหนครับเนี่ย ต้องไปตามใช่ไหมครับเนี่ย
ไปดีครับหน้าที่จูเนอร์อยู่แล้ว
สักครู่ ครับผมสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับ run แรกวัดรถเดิมๆก่อนเลย แรงม้าที่ได้ที่ล้อนะฮะ 115.2 แรงม้า torque เนี่ยอยู่ที่ 240 นิวตันเมตร น้อยมาก แล้ว boost อยู่ประมาณ 15 ปอนด์
เปิดกล่องแล้วไง
เปิดกล่องเลยใช่ไหม
ใช่
จูนแล้ว
จูแล้วจูแล้ว
ไม่ธรรมดาเนี่ยวินัยแค่กระดิกนิ้วก็แรงแล้วเนี่ย
เออ ขึ้นไวไฟเลย
นี่ มาพี่
โอเคต่อเลยเปิดกล่องอะนะ
กล่องแล้วเปิดกล่องแล้ว
ขึ้นปะ
ขึ้นดิ 157.2 torque 274 สุดยอด มาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง จึงนึงนี่ยังดี ตอนแรกคิดว่าได้ประมาณสัก30 ม้าพอแล้ว ในใจมันเกินคาดครับ 40 กว่าแรงม้า
ก็
ถือว่าคุ้มนะ
เครื่องมันสมบูรณ์ด้วยแหละผมว่าดูรถยังใหม่มากอะ
รถใหม่มาก
วิ่งมาเท่าไหร่ 200
200 กว่าโล อ่ะ มาดูกราฟกันหน่อย ไม่ใช่
นี่ก็ได้พี่
เดี๋ยว
พูดเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวถ้าปีนไปแล้วก็เก้าอี้หักนี่ฮานะ
เดี๋ยวเดินมาเก้าอี้ไปนะ
อ่ะ คราวนี้ก็ให้เพื่อนๆมาดู กราฟแรงม้านะครับ standard นะ อยู่ที่
standard สีดำ
สีดำเส้นสีดำอ่ะดูนี่สีดำดูดิเตี้ยกับสูงนะสีดำแรงอันนี้คือเส้นแรงม้านะครับ
โอ้โห
อันนี้คือเส้นของ torque คือหรือแรงบิด
เส้นปะ torque แรงบิด
แรงม้าอยู่ 115.2 นะ standard เมื่อกี้ลองแล้ววินัยเขาลองแล้วปิดกล่อง 2 run torque 177.4 ฟุตปอนด์ฟุตปอนด์ก็ที่บอกครับคำนวณแล้ว คูณด้วย 1.358 ก็ 200 กว่านิวตันประมาณนี้
อ่า
พอจูน โหมด 2 ที่วินัยเขาจูนไว้นะฮะ 157.2 แรงม้านะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่รอบเท่าเดิมนะครับ เท่ากับ standard 3,750 นะครับ torque อยู่ 274.6 ฟุตปอนด์ก็คือ 307 ประมาณ 370 นิวตันเมตร ต่างกันเยอะมากนะ
โอ้โห
สุดยอดอะสุดยอดเลย The best tuner
ถือว่าวันนี้ผลรวมออกมาโอเค
ดีดีมากเกินคาด
<laughs> ดีดีดีเลย
นะครับ
โอเคฝากเลย YouTube ติดตาม
ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามเพจนะฮะ ใน Facebook ของ ECU Shop Official นะฮะ หรือท่านใดสนใจอยากปรึกษาการติดตั้งกล่องเพิ่มสมรรถนะ หรือติดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถามเรื่องกล่องก็ได้
อ่า
อยากสนใจอยากจะแต่งรถปรับจูนเพิ่มสมรรถนะอย่างอื่นทำนู่นทำนี่
จริง จริงๆอยากปรึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถอะทักมาได้เลยถามมาได้เลยหรือ
ทักมาเลย
จะซื้อเสื้อจะอะไรมา
ว่าอยากให้ เออได้หมดหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสงสัยเรื่องไหน
ก็ บอกคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
ก็โทรนะฮะ สนใจก็ 0818273881 ก็วันนี้ไปก่อนนะฮะ
ครับผม
ผมกับวินัยก็ ไปละ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ